สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้จะมาดูดวงปี 2567 ด้วยอายุตามหลักการทำนายดวงชะตาจากตำราพรหมชาติ วิธีการก็คือให้เริ่มนับอายุของท่าน ปีที่ 1 หรือ 1 ขวบ ที่พระเจดีย์ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ให้เริ่มต้นที่จุดนี้เหมือนกัน จากนั้นจึงให้ฝ่ายคุณผู้ชายนับปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 ไปเรื่อยๆ โดยนับเวียนไปทางขวา ทางด้านฉัตรเงิน ส่วนคุณผู้หญิงให้นับปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 ไปเรื่อยๆ โดยให้นับเวียนไปทางซ้าย ทางด้านนาคราช และเมื่อท่านนับอายุจนมาถึงปีปัจจุบัน คือปี 2567 แล้ว นับได้เท่าไหร่ ก็มาดูกันว่าคำทำนายของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ที่อายุปีนี้มาตกที่พระเจดีย์ คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 25 ปี 37 ปี 49 ปี 61 ปี 73 ปี และคุณผู้หญิงที่มีอายุ 25 ปี 37 ปี 49 ปี 61 ปี 73 ปี เช่นกัน คือไม่ว่าทั้งหญิงทั้งชายที่มีอายุเท่านี้นะครับ ก็จะมาเริ่มที่พระเจดีย์นี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวพออายุเปลี่ยนไปเนี่ย คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงนะครับ ก็จะเริ่มต่างกันแล้วเรามาดูกันต่อนะครับ ซึ่งจากตามตำราพรหมชาตินี้นะครับ ก็มีคำทำนายว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายท่านใด ที่รอบในปีนี้มาตกที่พระเจดีย์ก็มีคำทำนายว่า ในรอบปีนี้เป็นปีที่บุญกุศลจะหนุนนำ จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุข จะได้ร่วมบุญใหญ่ในพระพุทธศาสนา จะมีความสุขกายสบายใจ จะเกิดลาภเกิดผลเงินทองพอประมาณ ศัตรูจะแพ้พ่าย ความทุกข์ร้อนใจต่างๆจะคลี่คลาย เพศภัยต่างๆจะทำอันตรายท่านมิได้ เป็นปีที่ท่านคิดหวังสิ่งใดก็จะได้สมความตามปรารถนา ต่อมาคือคนที่อายุในปีนี้ตกฉัตรเงิน คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 26 ปี 38 ปี 50 ปี 62 ปี 74 ปี และคุณผู้หญิงที่มีอายุ 24 ปี 36 ปี 48 ปี 60 ปี 72 ปี มีคำทำนายว่า จะเป็นปีที่มีการทำมาค้าขาย การทำธุรกิจจะดียิ่งขึ้น จะเจริญยิ่งขึ้น คนที่ทำงานประจำ ทำงานราชการ จะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีโชคดีในเรื่องของลาภผล มีเงินทองให้ใช้พอสบาย จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ จะมีคนมาคอยคุ้มโทษคุ้มภัยให้ จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคนรอบข้าง ไปแห่งหนตำบลใด จะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ผู้ใหญ่เมตตาค้ำจุน จะเป็นปีที่สมหวังในความรัก จะได้บุตรบริวารสมความปรารถนา ต่อมาคือคนที่อายุในปีนี้ ตกคนคอขาด หรือคนหัวขาด คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 15 ปี 27 ปี 39 ปี 51 ปี 63 ปี 75 ปี และคุณผู้หญิงที่มีอายุ 23 ปี 35 ปี 47 ปี 59 ปี 71 ปี มีคำทำนายว่า เป็นปีที่ไม่ดี เป็นปีที่มีเคราะห์ ผู้ใหญ่จะให้โทษ จะหาที่พึ่งไม่ได้ ต้องระวังของมีคม เขี้ยวงา เลือดจะตกยางจะออก ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ มีเรื่องที่จะต้องจำทนจำยอม ประสบกับความร้อนใจ มีความลำบาก เกิดการทะเลาะวิวาท เกิดคดีความ เสียเงิน เสียของรัก การทำมาหากินไม่ราบรื่น อาชีพการงานไม่ก้าวหน้า สุขภาพไม่ค่อยดี ต้องระวังการเจ็บป่วย การผ่าตัด การเสียเลือดเสียเนื้อ มีเหตุที่จะต้องจำทนจำยอม ต้องอยู่ในกรอบในกฎในเกณฑ์ โชคลาภเงินทองเสียหาย ไม่ควรลงทุนที่มีความเสี่ยง ต่อมาคือคนที่มีอายุในปีนี้ตกเรือนหลวง คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 16 ปี 28 ปี 40 ปี 52 ปี 64 ปี 76 ปี และคุณผู้หญิงที่มีอายุ 22 ปี 34 ปี 46 ปี 58 ปี 70 ปี มีคำทำนายว่า จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากเจ้านาย ได้รับการคุ้มครองป้องกัน ได้ที่อาศัยกินอยู่หลับนอน ได้ที่พึ่งพาพึ่งพิง ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไข มีลาภผลเงินทองพอประมาณ ได้เจอคนที่ถูกตาต้องใจ ได้มาครองเป็นคู่กัน เป็นปีที่สุขกายสบายใจดี ศัตรูจะทำอะไรไม่ได้ ต่อมาคือคนที่มีอายุในปีนี้ตกปราสาททอง คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 17 ปี 29 ปี 41 ปี 53 ปี 65 ปี 77 ปี คุณผู้หญิงที่มีอายุ 21 ปี 33 ปี 45 ปี 57 ปี 69 ปี มีคำทำนายว่า เป็นปีที่ดีมาก จะได้ตั้งตัวเป็นหลักเป็นฐาน ได้มีบ้านมีที่ดิน มีเรือกสวนไร่นา และยวดยานพาหนะ จะประสบโชคลาภเงินทองมากมาย ได้ลาภจากสัตว์สองเท้า สี่เท้า การค้าการขายเจริญรุ่งเรือง ได้เกียรติยศชื่อเสียง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นปีที่มีความสุขสมบูรณ์ ได้พบพานคนรัก ได้มีคู่ครอง ได้แต่งงาน ได้ลูกได้บริวาร จะชนะอุปสรรคทั้งปวง ศัตรูไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้ ต่อมาคือคนที่มีอายุในปีนี้ตกราหู คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 18 ปี 30 ปี 42 ปี 54 ปี 66 ปี 78 ปี คุณผู้หญิงที่มีอายุ 20 ปี 32 ปี 44 ปี 56 ปี 68 ปี 80 ปี มีคำทำนายว่า เป็นปีที่ไม่ค่อยดี ต้องระวังการเสื่อมเสียชื่อเสียง หน้าที่การงานมีปัญหา ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะราบรื่น สุขภาพไม่ค่อยดี เกิดการเจ็บป่วย ปวดหัวปวดตา ระวังโรคปอดโรคตับโรคทางเดินหายใจ เกิดการร้อนที่อยู่ ต้องย้ายบ้านเปลี่ยนงาน เกิดการยุแหย่แตกแยก มีเรื่องทะเลาะวิวาท เกิดคดีความ ถูกหลอกถูกโกง สูญเสียเงินทอง ความรักมีปัญหา ต่อมาคือคนที่มีอายุในปีนี้ตกฉัตรทอง คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 19 ปี 31 ปี 43 ปี 55 ปี 67 ปี 79 ปี คุณผู้หญิงที่มีอายุ 19 ปี 31 ปี 43 ปี 55 ปี 67 ปี 79 ปีเช่นกัน มีคำทำนายว่า เป็นปีที่ดีมาก จะได้ลาภยศสรรเสริญ จะเจริญในหน้าที่การงาน ได้ยศได้ตำแหน่ง เพื่อนฝูงให้การยอมรับ การทำมาค้าขายก็มีกำไรงาม มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู มาให้โอกาส จะได้เนื้อคู่ จะได้คนรักคนที่ถูกใจ มาร่วมเรียงเคียงหมอน จะชนะต่อศัตรูอุปสรรค ข้อพิพาทขัดแย้งทั้งหลายจะคลี่คลาย จะชนะคดีความ จะไปแห่งหนตำบลใดก็มีคนคอยช่วยเหลือ จะมีชื่อเสียงให้ปรากฏแก่สังคมคนทั่วไป มีเงินทองรายได้มากตลอดทั้งปี ต่อมาคือคนที่มีอายุในปีนี้ ตกเทวดาขี่เต่า คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 20 ปี 32 ปี 44 ปี 56 ปี 68 ปี 80 ปี คุณผู้หญิงที่มีอายุ 18 ปี 30 ปี 42 ปี 54 ปี 66 ปี 78 ปี มีคำทำนายว่า เป็นปีที่ดีปานกลาง มีเงินทองรายได้พอใช้จ่าย โชคลาภเงินทองจะได้เนืองเนือง แต่ไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่ การทำมาค้าขายและหน้าที่การงานไปได้เรื่อยๆ ไม่โดดเด่นนัก มีคนให้ความช่วยเหลืออยู่บ้าง ชีวิตมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็จะผ่านไปได้ จะต้องระวังบริวารนำความเดือดร้อนมาให้ เป็นปีที่ต้องมีการเดินทางใกล้ไกล จะได้ยวดยานพาหนะ มีความไม่แน่นอนในเรื่องของความรักคู่ครอง ชีวิตมีความสุขพอประมาณ ต่อมาคือคนที่มีอายุในปีนี้ ตกคนต้องขื่อคา หรือนักโทษ คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 21 ปี 33 ปี 45 ปี 57 ปี 69 ปี 81 ปี คุณผู้หญิงที่มีอายุ 17 ปี 29 ปี 41 ปี 53 ปี 65 ปี 77 ปี มีคำทำนายว่า เป็นปีที่มีเคราะห์ อย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมาย อย่าไปในที่อโคจร ต้องระวังการเกิดกรณีพิพาทคดีความ เกิดความวุ่นวายในครอบครัว ญาติพี่น้องนำความเดือดร้อนมาให้ การทำมาหากินไม่ราบรื่น หน้าที่การงานเกิดการสะดุดหยุดชะงัก ต้องระวังการเกิดเรื่องชู้สาว ความรักไม่ราบรื่น เกิดปัญหา บริวารจะให้โทษ ผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือ ไม่มีที่พึ่ง ต้องอยู่ในกรอบในเกณฑ์ มีเรื่องที่จะต้องจำทนจำยอม ระวังการต้องโทษคุมขัง โชคลาภได้น้อย หรือไม่มีโชคลาภ การเงินขัดสน ไม่ควรลงทุนที่มีความเสี่ยง มีศัตรูจ้องทำลาย ไม่ค่อยมีความสุขกายสบายใจ ต่อมาคือคนที่มีอายุในปีนี้ ตกพ่อมดหรือพ่อหมอ คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 22 ปี 34 ปี 46 ปี 58 ปี 70 ปี 82 ปี คุณผู้หญิงที่มีอายุ 16 ปี 28 ปี 40 ปี 52 ปี 64 ปี 78 ปี มีคำทำนายว่า เป็นปีที่มีการทำมาค้าขาย และหน้าที่การงานดีพอประมาณ ผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาเลี้ยงดู มีที่พึ่งพิง ถ้ารับอาสาเจ้านายจะได้ดี จะได้ศึกษาร่ำเรียนในสรรพวิชา จะมีคนมาขอความช่วยเหลือ จะต้องช่วยเขาก่อน เขาจึงจะตอบแทนกลับมา จะมีความสุขความทุกข์ปานกลาง เจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่เป็นชาย จะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ ให้ลาภให้ผล ใครป่วยอยู่จะได้เจอหมอดี สุขภาพจะดีขึ้น ความรักคู่ครองจะมาจากผู้ใหญ่จัดหาแนะนำ โชคลาภเงินทองมีมาเรื่อยๆ แต่ได้ปานกลาง มีความสุขพอประมาณ ต่อมาคือคนที่มีอายุในปีนี้ ตกแม่มดหรือแม่หมอ คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 23 ปี 35 ปี 47 ปี 59 ปี 71 ปี 83 ปี คุณผู้หญิงที่มีอายุ 15 ปี 27 ปี 39 ปี 51 ปี 63 ปี 75 ปี มีคำทำนายว่า จะได้ดีเพราะคำพูด ผู้ใหญ่ให้ความเมตตา เจ้านายผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง จะให้ลาภให้ผล ให้การช่วยเหลือ ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู จะเป็นปีที่มีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของความรักคู่ครอง การทำมาค้าขายและตำแหน่งหน้าที่การงาน จะดีปานกลาง โชคลาภและรายได้พอประมาณ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งท่านจะต้องช่วยเหลือเขาไปก่อน แล้วจึงจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนกลับมา ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ไปหาหมอผู้หญิงจึงจะดี จะมีเรื่องเหนื่อยใจเหนื่อยกายบ้าง แต่จะผ่านไปได้ ต้องระวังอารมณ์ตนเอง มีความสุขกายสุขใจพอประมาณ ต่อมาคือคนที่มีอายุในปีนี้ ตกนาคราช คือคุณผู้ชายที่มีอายุ 24 ปี 36 ปี 48 ปี 60 ปี 72 ปี 84 ปี คุณผู้หญิงที่มีอายุ 14 ปี 26 ปี 38 ปี 50 ปี 62 ปี 74 ปี มีคำทำนายว่า เป็นปีที่ดีกึ่งหนึ่ง เสียกึ่งหนึ่ง จะได้ลาภจากบริวาร ได้ลาภจากผู้ใหญ่ เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นปกติ การทำมาค้าขายดีเป็นช่วงๆ เสียเป็นช่วงๆ เป็นปีที่จะต้องระวังอุบัติเหตุ และอาวุธของมีคม ระวังเขี้ยวงาของสัตว์ ระวังอสรพิษ และสัตว์มีพิษจะกัดต่อย ให้ระวังคนปองร้าย เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย ควรหาเวลาเข้าวัดสวดมนต์ถือศีลภาวนาบ้าง ทุกโทษจะได้บรรเทาลง โชคลาภรายได้พอประมาณ ก็เป็นอันจบคำทำนายของตามตำราพรหมชาตินะครับ ท่านที่ได้รับคำทำนายที่ดี ก็ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ส่วนท่านที่ได้รับคำทำนายที่ไม่ดี ก็จะต้องระมัดระวังตัวกันเป็นพิเศษ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่าประมาท และควรจัดหาเวลาไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์ ไปถือศีลภาวนาบ้าง ให้การช่วยเหลือ ให้ทาน กับคนกับสัตว์ที่ด้อยโอกาส ก็จะเป็นการเสริมบุญเสริมดวงให้กับตัวท่าน ซึ่งการทำนายตามตำราพรหมชาติ ถือว่าเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ที่ให้ความแม่นยำน้อยกว่าการดูดวงด้วยโหราศาสตร์ แต่ก็สามารถฟังเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต จะได้ระมัดระวังตน สุดท้ายนี้กระผมก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดี ได้เจอแต่สิ่งดีๆ เจอคนที่ดีๆ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต และคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ลุงโจ๋โหราครับผม